โครงการท่าเทียบเรือขนถ่ายก๊าซธรรมชาติ เป็นโครงการประเภทท่าเทียบเรือสำหรับขนถ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว ที่ตั้งโครงการ ตั้งอยู่บนพื้นที่พัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ระยะที่ สาม นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง จุดประสงค์ของโครงการ เพื่อรับรองการจัดส่งก๊าซธรรมชาติให้กับโรงไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรม สำหรับการรับรองการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคต และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติของท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ภายในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ขอบเขตพื้นที่การศึกษา พื้นที่โครงการครอบคลุมบริเวณก่อสร้างท่าเทียบเรือขนถ่าย แอล เอ็น จี ร่องน้ำเดินเรือ โครงสร้างท่อส่งก๊าซ ถังเก็บ แอล เอ็น จี และพื้นที่สนับสนุนในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด พื้นที่โดยรอบ ในรัศมี ห้า กิโลเมตร จากแนวขอบเขตพื้นที่ถมทะเล และท่าเทียบเรือ สโคปปิ้ง ด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเล ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำทะเลจากการขุดลอกและการขนถ่ายก๊าซ สำรวจและติดตามทรัพยากรชีวภาพในทะเล ประเมินผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์ทางทะเลและชายฝั่ง เช่น การเดินเรือ การประมง และการท่องเที่ยว ด้านชุมชนชายฝั่งและสังคมโดยรอบ ประเมินผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงคุณภาพสิ่งแวดล้อม ศึกษาผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของประชาชนโดยรอบ และด้านความปลอดภัยของการขนถ่าย แอล เอ็น จี ประเมินความเสี่ยงจากอุบัติภัย เช่น การรั่วไหลของก๊าซ การระเหยของไอเย็น วิเคราะห์ผลกระทบจากการขนถ่ายและการเก็บก๊าซ รวมถึงจัดทำแผนป้องกันและตอบโต้เหตุฉุกเฉิน ครอบคลุมทั้งภายในพื้นที่โครงการและพื้นที่ชุมชนชายฝั่ง
Significant Impact ประเด็นผลกระทบที่สำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งคือ ความเสี่ยงจากการรั่วไหลของก๊าซธรรมชาติ เพลิงไหม้ และการระเบิด อันดับที่สองคือ ผลกระทบต่อคุณภาพอากาศจากการขนถ่ายและการเดินเรือ อันดับที่สาม ผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลจากการขุดลอกและการปล่อยน้ำทะเลเย็น อันดับที่สี่ ผลกระทบด้านเสียงและการสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างและการเดินเรือ อันดับที่ห้า ผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชนโดยรอบ มาตรการลดผลกระทบ ประเด็นความเสี่ยงจากการรั่วไหลของก๊าซธรรมชาติ มีมาตรการดังนี้ หนึ่ง ออกแบบระบบท่อและถังเก็บให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล สอง ติดตั้งระบบตรวจจับการรั่วไหลและระบบดับเพลิงอัตโนมัติ สาม จัดทำแผนตอบโต้เหตุฉุกเฉินและฝึกร่วมกับชุมชนและหน่วยงานรัฐเป็นประจำ ประเด็นผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ มีมาตรการดังนี้ หนึ่ง ควบคุมการปล่อยไอระเหยก๊าซ สอง ใช้เรือและเครื่องจักรที่มีมาตรฐานการปล่อยมลพิษต่ำ สาม ตรวจวัดคุณภาพอากาศบริเวณโดยรอบโครงการ ประเด็นผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล มีมาตรการดังนี้ หนึ่ง ใช้แนวกั้นตะกอนระหว่างขุดลอก สอง จำกัดช่วงเวลาขุดลอกให้หลีกเลี่ยงฤดูวางไข่ของสัตว์น้ำ สาม ปลูกปะการังเทียมและฟื้นฟูหญ้าทะเลทดแทน สี่ ควบคุมอุณหภูมิน้ำปล่อยไม่เกินบวกลบสามองศาจากน้ำทะเลธรรมชาติ ประเด็นผลกระทบด้านเสียงและการสั่นสะเทือน มาตรการลดผลกระทบ หนึ่ง จำกัดเวลาใช้งานเครื่องจักรเฉพาะช่วงกลางวัน สอง ติดตั้งแผ่นกั้นเสียงรอบพื้นที่ สาม ตรวจวัดระดับเสียงและการสั่นสะเทือนเป็นประจำ ประเด็นผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชนโดยรอบ หนึ่ง จัดตั้งระบบเฝ้าระวังสุขภาพ สอง ตรวจสุขภาพของประชาชนรอบโครงการเป็นระยะ สาม จัดทำระบบรับเรื่องร้องเรียนและการสื่อสารความเสี่ยงอย่างโปร่งใส การติดตามตรวจสอบและประเมินผล ประเด็นอุบัติเหตุและความปลอดภัย ตัวชี้วัด จำนวนเหตุการณ์รั่วไหล เหตุเพลิงไหม้ และเหตุฉุกเฉิน ระยะเวลา ทุกเหตุการณ์และทุกไตรมาส สอง ระบบนิเวศทางทะเล ตัวชี้วัดคือ ความหลากหลายชนิดของปลา ปะการัง การเจริญเติบโตของสาหร่าย และหญ้าทะเล ระยะเวลาคือ ทุกๆ หก เดือน ประเด็นคุณภาพอากาศ ตัวชี้วัด ความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ น็อก ซอก และคาร์บอนมอนอกไซด์ ระยะเวลา รายเดือน และประเด็นสุขภาพของประชาชน ตัวชี้วัด อุบัติการณ์โรคทางเดินหายใจ